แนวทางหาตัง yulgang หลักๆเลยหายังไงไปดู บอกเลยว่าการที่จะหาตังค์เกมนี้ได้ง่ายที่สุดเลยนะ ซึ่งการที่คุณจะทำวิธีนี้ได้นะคุณก็ต้องไปมอนที่สูงๆได้ด้วยนะ แบบว่าตามเวลคนอื่นให้ทันนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเลเวลก็ไล่เลี่ยกัน 90ถึง95 อะไรประมาณนี้ การที่เวลไล่เลี่ยกันเนี่ย สิ่งที่เราจะได้กลับมาเลยก็คือ พวกหิน orb ระดับสูงนะ อย่างของผมเนี่ย อย่างตอนนี้ผมก็เริ่ม drop แบบ 50 แล้วนะกันกังฟู ซึ่งมันราคาค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าได้แบบไม่ล็อกอะขายดีๆเลยตอนนี้ก็จะเป็นพวกหินกันกังฟู 50 48 อะไรเงี้ย 44 ก็คือจะเริ่ม drop ลงไปแล้วนะ แล้วก็โจมวิโจมวินี่เน้น 26 หรือ 25 up ขึ้นไปนะ อย่างเม็ดเนี่ยก็ขายได้นะ แต่ต้องเป็นไม่ล็อก ซึ่งการที่คุณจะ drop ของแบบไม่ล็อกอ่ะ ก็ต้องเป็นบัตรม่วงนะ ต้องมีบัตรม่วงจะได้ของแบบไม่ล็อก บัตรม่วงก็ซื้อได้จาก 169 บาทตรงนี้เลย หลังจากคุณซื้อแล้วอ่ะ มันจะมาอยู่ตรงนี้แทนนะ ประสิทธิภาพ แล้วก็อันล่างสุดเลย นี่ 69 บาท จะเป็นอาทิตย์ละ 69 ซึ่งก็ค่อนข้างคุ้มนะ ได้เหรียญยุทธเพิ่มขึ้นด้วย ก็แนะนำใช้เถอะ อย่างที่ 2 เลยนะ มันจะเป็น combo ต่อจากอันแรกเลยนะ ที่ซื้อบัตรม่วงก็คือเราจะได้เหรียญยุทธเพิ่มใช่ไหม แล้วเราก็เอาเหรียญยุทธเนี่ยมาซื้ออันนี้ทุกวันนะ วันละ 99 เล่ม แต่ของผมซื้อไปแล้วไง ซึ่งยิ่งถ้าคุณมีหลาย ID เนี่ย มันก็จะทำให้ได้เห็นเงินมากขึ้นนะ ราคาก็ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับเศษพลอย ซึ่งมีดอันนี้เราก็จะเอาไว้หั่นเศษพลอยตอนเสาร์อาทิตย์นะอยากจะทำเงินให้ได้แบบสูงสุดเลยจากเกมนี้ก็แนะนำให้เล่นสายอาชีพดาบนะมันฟาร์มเร็วมากๆสุดๆ แล้วของก็มันจะใช้งบประมาณน้อยกว่า แล้วก็ฟาร์มได้ดีกว่าหลาย ๆ อาชีพเลยอะต่อไปก็จะเป็นเรื่อง craft อาวุธนะ craft อาวุธเนี่ย ผมบอกเลยว่ารายได้ดีนะ ยิ่งเลเวล craft สูงมันก็จะทำให้คนเลือกใช้ร้านเราเยอะขึ้นนะ อย่างตอนเนี้ยส่วนใหญ่เลเวล2อ่ะก็พอแหละ ไม่ต้องทำเลเวล3พอเรากินไปสักพักนึงแหละ เราก็ค่อยขยับไป3นะ เพราะคนก็จะเลเวลขึ้นเลเวลเพิ่มขึ้นมันก็ต้องใช้ประดับที่สูงขึ้นนะทุกคน มันก็เลยจะต้องขยับไปเลเวล3แต่ผมบอกเลยเลเวล2นี่กินยาวๆนะสำหรับช่างควบคุมไฟอ่ะ ส่วนตีขึ้นรูปกับตัดเย็บเนี่ยเดี๋ยวเลเวล4ก็จะได้ใช้กันแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้อันดับหนึ่งของผมก็อยู่ 95 แล้ว บอกเลยการที่คุณจะขายอะไรได้เนี่ย ชื่อร้านมีผลนะ จะไปตั้งมั่วซั่ว1150 11 12 อะไรเนี่ย มันไม่เจอร้านนะ หรือมันก็อาจจะเจอก็ได้นะ ถ้าคนมันเดินดูอะแต่อยากให้ทุกคนตั้งเป็นแบบคำเฉพาะเลยนะเนี่ยขายของได้หยวนมาเยอะๆอะอย่างของผมเนี่ยขายกังฟูใช่ปะผมก็เขียนเลย กัง อ่ะแล้วผมขายหินโจมด้วยไง หินโจมผมก็ตั้งเลย โจม <coughs> อย่างหนังผงหินนะ นี่ ก็มีหนังไง มีหนังขาย มีผงขาย อ๋อจบ ในประโยคเดียว ก็ประมาณนี้สำหรับสายพ่อค้านะ ก็รายได้ก็ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับเกมนี้ ใครอยากไปทำก็รีบทำนะ พยายามหาซื้อเซิร์ฟแรกๆทุกคน เซิร์ฟที่มันตลาดดีๆอ่ะ อยู่เซิร์ฟหลังๆมันก็ผมก็ไม่รู้ตลาดนะ แต่ตลาดของเซิร์ฟ23เนี่ยค่อนข้างดีเลย